สวัสดีครับทุกท่านครับขณะนี้ผมอยู่ที่สวนรัชดา ถ้าพูดสวนรัชดาในจังหวัดขอนแก่นแล้วทุกท่านคงจะทราบและคงจะเคยเห็นแต่ก่อนสวนรัชดาเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้มันมีการปรับปรุงในของทางเทศบาลนครเขามีการปรับปรุง วันนี้ผมจะมาพาทุกท่านมาดูลักษณะเรื่องของการปรับปรุงสวนรัชดาว่ามีความเป็นอยู่ มีความน่าอยู่ และมีการที่จะเข้ามาเยี่ยมชมสวนรัชดาอย่างไรบ้างและแต่ละโซนเขาเป็นยังไง วันนี้รู้สึกว่าจะมีน้องๆเข้ามากัน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศแล้วก็ไปดู สภาพแวดล้อมต่างๆ ในสถานที่ต่างๆ ว่าเขามีลักษณะกันแบบไหน ว่าเขามาเที่ยวเนี่ยเขาดีและมีความแตกต่าง มีความเปรียบเทียบครั้งก่อนกับปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างไร เดี๋ยวสักครู่หนึงครับ เดี๋ยวไปคุยกับน้องๆที่เขามาเล่นสวนสนุกแห่งนี้กันครับ เดี๋ยวนะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาจากที่ไหนกันครับเนี่ย
อนุบาลขอนแก่น
ขอนแก่นวันนี้คือยังไงมีเรียน
มาติว
มาติวเข้มครับ
ติวเข้ม
เข้มม.1ครับ
ครับ
เข้าม.1ใช่ไหมครับ วันนี้ก็เลิกติวแล้ว ก็เลยมาเล่นกัน
ครับ
ที่นี่เป็นไงบ้างฮะเดี๋ยวดูก่อนนะตอนนี้คิดว่ามันเป็นยังไง ที่ตรงนี้เขามีการปรับปรุง
สนุกสนานครับ
สนุก ครับน่าเล่น
ครับก็ ดีครับ
ดี
ครับ
นะทีนี้พี่จะถามหน่อยเอามีใครในเนี้ย เอาถามก่อนน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อสนุพงษ์นันสถิตครับ
ครับ อยู่ป.6 นะครับ
ชวนากรมีสุครับ
ครับ
นัตนัยวิลาศรีครับ
ครับ น้องละครับ
พงศ์สาลีครับ
ครับ ด้านหลังครับ
อภิชาติศรีทองครับ
ครับจริงๆแล้วทุกคนก็เป็นเรียนรุ่นเดียวกันห้องเดียวกัน
ครับ
อ๋อแต่มาคนละที่ไหมใครมาที่ไหนบ้าง
ผมมาจากกูทองอำเภอเชียงยืนครับ
เชียงยืนนะครับ นี่ก็อยู่ในเมืองเราไหมครับ
บ้านเป็ดครับ
บ้านเป็ดครับ
เมืองเก่าครับ
เมืองเก่าครับ น้ำพองคนนู้นแล้วคนนู้นแล้วครับ
ในเมือง
ในเมืองครับ ทีนี้พี่ถามหน่อยอะในฐานะใครอยู่ในเมืองเนี่ยจะเคยเห็นสวนรัชดา เป็นสภาพเก่าๆที่ยังไม่มีการปรับปรุงนะ มีใครเคยเห็นบ้างอะนายกมือมีใครเคยเห็น เป็นยังไงบ้างเอาเล่าให้ฟังหน่อยสมัยก่อนที่ยังไม่มีการปรับปรุงเลย
มีมันก็รกๆนะครับ ต้นไม้ก็ไม่ได้จัดสวยงามแบบนี้ ก็จะมีแต่พวกต้นหญ้าแบบไม่ได้สวยงามไม่ได้ตัดตกแต่งเครื่องเล่นก็ไม่ค่อยมี ผมก็เลยไม่ค่อยจะมา เพราะว่าผมก็ไปเล่นอยู่สวนเด็กเล่นที่โรงเรียนครับ
อ๋อ เห็นแล้วไม่น่าเข้าเลยแต่ก่อน
ครับ
แล้วเป็นไงทุกวันที่เห็นแล้วมีการ เป็นยังไงบ้าง
น่าอยากเล่นขึ้นมากเลยครับ เพราะว่ามีกระดานอะไรแบบนี้ก็เลยน่าสนุกกว่าตั้งเยอะ
แล้วรู้ไหมเนี่ยด้านหลังเราเนี่ยตึกสีส้มเนี่ยเขาจะทำอะไรรู้ไหมฮะ เนี่ยด้านหลังเนี่ย
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบ
เพราะว่ามันเลย
ใช่ เดี๋ยวสักวันตอนนี้เขายังไม่เปิดเป็นทางการหรอกก็จะมีเขาเป็นห้องสมุดให้เราไปจะห้องแอร์แล้วมีห้องอินเทอร์เน็ตให้เราเล่นอยู่ในนั้น น่าสนใจไหมเวลาเรามีการเลิกเรียนเวลาต้องรอกลับบ้านรออะไรอย่างเงี้ยมีการเข้ามาพักผ่อนได้
น่าสนใจครับ
ก็นี่แหละ แล้วมีใครมีความคิดเห็นอะไรไหมกับสวนรัชดาเก่าๆกับของใหม่ที่เราทำขึ้นมา มีความคิดเห็นอะไรไหมครับ
ผมว่าก็ ดีกันแล้วว่าได้ออกกำลังกายก็มีความสนุกก็เพิ่มอะไรด้วยนะครับ หลายอย่างครับ มีทั้งที่พักผ่อนนะครับ ที่พี่บอกไปเมื่อกี้นี้ แล้วก็มีทั้งตรงนี้ครับเด็กชอบเล่นมากเลยครับสไลเดอร์ตัวนี้ครับ
สไลเดอร์ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ตรงนี้เขาชอบมากเลยครับเพราะเด็กๆชอบสไลด์ลงมาครับ แต่ถ้าเล่นไม่ดีนี่ผมว่าหัวแตกแน่นอนเลยครับ
<laughs>
นะครับ
เล่นมันก็ต้องระมัดระวังกันแหละนะฮะ
ครับ ครับ
ก็น่าสนใจ
ครับ
ก็อย่าลืมแล้วกันไหนๆเราเป็นเมื่อเพื่อนแล้วก็คงจะมีเพื่อนเยอะในโรงเรียน
ครับ
ก็แนะนำกันมาว่าที่นี่มันก็เป็นที่สร้างให้เราได้พักผ่อนหย่อนใจ
ครับ
เพื่อสุขภาพแล้วก็เรื่องของภาวะจิตใจนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็ห้องสมุดก็จะมีห้องสุขาห้องพักผ่อนหย่อนใจส่วนมากก็จะมีคนมาใช้บริการอย่างที่เราเห็นก็จะมีคนตกรถตกลาเขาก็มาพักกัน นะฮะ
ครับ
นี่แหละเขาก็จะทำเทศบาลรู้ไหมนี่ใครเป็นคนปรับปรุงให้เนี่ยรู้ไหม
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบเหรอ
ครับ
พี่จะบอกให้ที่เนี่ยก็คือมันเป็นส่วนของการรับผิดชอบของเทศบาลรู้จักเทศบาลนครขอนแก่นไหม
รู้จักครับ
นั่นแหละเขามาปรับปรุงเพื่อที่จะให้น้องๆให้นักเรียนอะไรอย่างเงี้ยมีห้องสมุดสวนรัชดาอย่างเงี้ยก็ให้อินเทอร์เน็ตก็ให้ใช้ฟรีอย่างเงี้ยมาใช้บริการเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของการค้นหาเรื่องของการศึกษา
ครับ
น่าสนใจนะ
ครับน่าสนใจมากเลยครับ
ก็แนะนำเพื่อนมา
ครับ
นะครับ นี่แหละครับก็เป็นแรงหนึ่งเป็นเรื่องของความสนใจของน้องๆสำหรับวันนี้นะฮะก็จะมีน้องๆก็แสดงความมุมมองเรื่องของความแตกต่างจากสวนรัชดาเก่าแล้วก็มาสวนรัชดาใหม่เรื่องของการปรับปรุง ส่วนเรื่องของห้องสมุดก็วันนี้ยังไม่มีคนมาใช้บริการเพราะว่ายังมีเรื่องของการติดตั้งอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วก็ เอาหนังสือมาลงก็วันไหนมีเราจะแจ้งแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ทราบกันให้กับน้องๆนี่แหละครับเป็นผลเรื่องของความ การทำปรับปรุงขึ้นมาก็จะเกิดเรื่องของ หนึ่งความปลอดภัยให้กับน้องๆกับคนที่ไม่ใช้บริการสาธารณะและกับผู้โดยสารมันก็อยู่ใกล้กับบขส.ก็จะมีการพักผ่อนนะครับในการรอรถกว่าจะถึงเวลาที่ต้องเดินทางกลับบ้านของแต่ละคน ก็ถือว่าเทศบาลก็ได้ปรับปรุงสวนนี้ให้น่าอยู่แล้วก็เป็นสวนที่พักผ่อนหย่อนใจและเป็นสวนการเรียนรู้ของน้องๆนักเรียนนะครับส่วนความคืบหน้า วันข้างหน้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือยังไงทางเทศบาลนครขอนแก่นเราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราไป พบกันคราวหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ หวังว่ามาคงได้เจอนะ
ครับ
<laughs>